สวัสดีค่ะ มีรถสภาพที่สวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายขับดีมากๆ มานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันหก ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ หกพัน บาท ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้มากๆเลยนะ ดูดีมากๆเลยค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ เป็นราคาโปรโมชั่นเพิ่งปรับเพิ่งปรับราคาลงมานะคะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ หรูหราดูดีกว้างขวางนั่งสบาย แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยเย็นทั่วถึงนะคะ สภาพสวยมากๆเลยค่ะคันนี้ น่าใช้ค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ คนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้ราคาไม่แพงค่ะ สองห้าเก้า เท่านั้นค่ะ จัดเต็มได้อีกต่างหากนะคะ มาทดลองขับดูได้นะ แล้วจะติดใจค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบค่ะ ด้านหลังนั่งสบายมากๆเลยนะคะ เย็นทั่วถึงค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ ลายไม้ก็สวยนะคะ ลายไม้รอบคันเลยค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองพันสิบหก วาล์วค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มีแอดนำหน้านะ แอท เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้นะ ราคาไม่แพงค่ะ เพิ่งปรับราคาลงมาเป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ ขายถูกสุดๆเลยนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับสภาพแล้วนะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะ ซื้อไปใช้ได้เลยนะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ คันนี้เติมน้ำมันอย่างเดียวนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ